สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะทำขึ้นมา บอกวิธีการจูนกล่อง ATD E85 นะครับ ขั้นแรก เมื่อเราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ เราก็สตาร์ทเครื่องครับ ปล่อยเดินเบา แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ก่อนจะจูนแล้วก็กด get data นะครับ ถึงจะจูนค่าได้ กล่องจะชดเชย 30 วินาทีแรกนะครับ ดูตรง cold start เนี่ยครับ ก่อนที่จะเก็บค่า เราต้องรอตรงนี้ให้มันหมดก่อน เพราะมันชดเชย 15% ตอน 30 วิแรกนะครับ รอก่อน พอเวลาหมดนะครับ ขั้นแรกเรามาหน้า config ครับ มันจะมีค่าโรงงาน inject min 2.9 inject max 3.5 อันนี้คือค่าจากค่าโรงงาน รถบางรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยครับ เวลาหัวฉีดไม่เท่ากัน พอเจอค่าโรงงานเข้าไปปุ๊บ มันก็จะถูกชดเชยไปแล้ว อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ชดเชยไปแล้ว 15% อันนี้เราก็ยังเก็บเวลาหัวฉีดไม่ได้ เพราะเป็นเวลาหัวฉีดที่ถูกชดเชยไปแล้ว วิธีทำนะครับ ก็ต้อง set inject min เนี่ยครับ ให้สูงๆ ใส่ 8 ก็ได้ครับ แล้ว enter เนี่ยครับ เวลาที่ชดเชยมันจะลดลง อันนี้คือเวลาหัวฉีดจริงๆละของตัวรถแต่ละรุ่นนะครับ ต่อไปก็เริ่มเก็บข้อมูลได้เลยครับ จากการ ปิดแอร์ ได้เท่าไหร่ก็ดู inject in สมมุติได้ 2.4 แล้วก็ใส่ให้ตรงเลยครับ แล้วก็ enter แล้วก็เปิดแอร์ครับ แล้วก็ดูเวลาหัวฉีด inject in ที่เดิมนี่แหละครับ ตัวสีแดงๆ เอามาใส่ inject max สมมุติว่าได้ 4.0 enter นะครับ ขั้นต่อไป ดู TPS นะครับ เดินเบาอยู่เท่าไหร่ ให้ใส่สูงกว่า 0.2 ใส่สูงกว่าค่าจริง สมมุติว่าเดินเบา 0.5 แล้วก็ใส่ 0.7 เดินเบา 0.7 เราใส่ 0.9 สมมุติ คันนี้เดินเบาอยู่ 0.5 นะครับ ใส่ 0.7 ดูค่าจริงนะครับ TPS แล้วมากรอก 3 ค่านี่เสร็จแล้วครับสำหรับโหมด auto Comp Max คือเปอร์เซ็นต์ชดเชยของแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้แล้วแต่รุ่น ถ้าเป็นพวก E20 ใหม่ๆ ใส่สัก 15% หรือ 20% ก็พอแล้วครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆ ต้องใส่สัก 30 ก็ดูจากอัตราเร่งและการสิ้นเปลือง โหมด auto เสร็จสมบูรณ์ครับหน้านี้ ต่อไปโหมด auto มันจะทำงานคู่กันกับโหมดที่ 1 นะครับ นี่ cursor สีแดงนี่คือแสดงว่าทำงานโหมดที่ 1 Inject min ตัว inject นะครับ มันจะเป็นโหมด manual ก็คือจูนตาม TPS ตรงนี้เป็น 91 ก็ยกเหมือนกัน ถ้ามีตัวเลข แต่ค่าโรงงานที่มีมาให้สำหรับ 91 มันจะเป็นรถแรงพอดี ไม่ถือว่ากินเกินไป ใส่ไว้เพื่อได้ลูกออกตัวกระชากไหลลื่น ถ้าเราปรับตรงนี้เป็น0แล้วเรามา ชดเชยแค่ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่การออกตัวไหลลื่น มันจะไม่ดีเท่ามี เติมขาคันเร่งไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ในการจูน โหมดที่ 2 อันนี้ ตัว map นะครับ อันนี้ใช้ลบได้ ลบเวลาหัวฉีด เนี่ยครับ บวกใช้ข้างล่าง ลบใช้ข้างบน เผื่อเจอรถที่เปลี่ยนหัวฉีดโตๆมา อันนี้จูนตาม map อันนี้จูนตามขาคันเร่งนะครับ โหมด 1 จะเป็นสีแดง ตอนนี้คือทำงานรวมกัน 2 โหมด คือโหมด auto 20% กับโหมด 1 ที่มีตัวเลขนะครับ ถ้าเติม 91 ตารางนี้ทำงาน ตาราง auto ไม่ทำงาน ตารางสามารถจูนได้ 2 โหมดนะครับ จะมีเส้นสวิตช์โหมดเส้นหนึ่ง ถ้าจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้า ก็จะเป็นสีเขียว เนี่ยครับ เป็นสีเขียว เราก็มาจูนที่โหมดที่ 2 cursor เป็นสีเขียวทำงานตามโหมด 2 cursor เป็นสีแดงทำงานตามโหมดที่ 1 โหมด 1 โหมด 2 เป็น manual หน้า config เป็น auto นะครับ กล่องก็ทำงานในลักษณะแบบนี้ ค่าที่เก็บต้องเป็นค่าจาก 91 หรือ 95 นะครับ ถึงจะตรง ถ้าเก็บจาก E20 ก็อาจจะมีค่าเพี้ยนนิดหน่อย พอจูนเสร็จนะครับ ก็มาสั่งกล่องจำที่หน้า config กด write flash ทีหนึ่งครับ กล่องถึงจะจำข้อมูลที่เราเซตไป ถ้าเราไม่ write flash ตัวนี้กล่องก็จะไม่จำค่าที่เราเซตนะครับ สามารถโหลดได้ save ได้ save ได้ โหลดได้นะครับ save เก็บเป็นไฟล์ โหลดเอากลับมาใช้งาน โหลดกลับมาก็ต้องสั่งกล่องจำ write flash ทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ